อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวะอิมามิลมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมะอามีน ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่เฉลย Meem 3 คำถามช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากพี่น้องหลายคนอาจจะได้ รางวัล นะครับในซีรีส์บาป3ด่านในอิสลาม EP ที่6บาป3ด่านในอิสลาม EP ที่6นะครับเป็น EP สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ ข้อที่1การละหมาดที่มัสยิดเพื่อความเป็นบารอกะห์ ความสิริมงคลโดยในมัสยิดมีกุโบของวะลีอยู่การละหมาดในนี้ตกในด่านใด ระวังให้ดีนะคำถาม กอไก่ บาปด่าน1สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมขอไข่บาปด่าน2สิ้นสภาพจากการเป็นชาวซุนนะห์ ขอควายบาปด่าน3สิ้นสภาพจากการเป็น คนดี มีบาปใหญ่ สิ้นสภาพจากการเป็นคนดีนะครับบาปด่าน3เนี่ย คำตอบที่ถูกต้องคือบาปด่าน2ครับ เขาอาจจะไปแวะละหมาด แต่ มัสยิดนั้นเห็นไม่มีกุโบเนี่ยเขารู้สึกมีบารากะห์ ดังกล่าวนี้เป็นบาปด่าน2สิ้นสภาพจากการเป็นชาวซุนนะห์เพราะการที่ไปละหมาดที่มัสยิด และในมัสยิดนั้นมีกุโบของโต๊ะวาลีอยู่โดยเดิมแล้วก็เป็นที่ไม่ควรที่จะไปละหมาดอยู่แล้วนะครับแต่การที่ไปละหมาดที่กุโบเหล่านี้โดยมีความรู้สึกพิเศษ ดังกล่าวนี้เข้าข่ายบิดอะห์ นะครับเข้าข่ายบิดอะห์ที่เป็นวาซีละอิลาชิรกีที่จะนำพาไปสู่การชิริกนั่นเอง ต่อมาข้อที่2นะครับตัวอย่างใด คือตัวอย่างของบาปด่าน1ดูนะ3ด่านนะครับ3ด่านจากหนังสือเล่มนี้ตัวอย่างใดคือบาปของด่าน1กอไก่มุฮัมมัดปฏิเสธการมีอยู่จริงของมังกร ขอไข่บังอูดปฏิเสธคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์ที่กล่าวในอัลกุรอาน ปฏิเสธ คุณลักษณะของอัลลอฮ์ที่กล่าวอยู่ในอัลกุรอาน ขอควาย บังอาจปฏิเสธการละหมาดโดยบอกว่าสำหรับเขาอัลลอฮ์ยกเว้นการละหมาดให้เขาแล้ว คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือคอควายครับบังอาจปฏิเสธการละหมาดโดยบอกว่าอัลลอฮ์ทรงยกเว้นการละหมาดให้กับเขาดังกล่าวนี้ทำให้เขาสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมบาปด่านหนึ่งเพราะเขาบอกว่าเขาเองอยู่เหนือกฎหมายที่พระองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าวางไว้ให้กับเขานั่นเอง นะครับส่วน บังอูดปฏิเสธคุณลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์ที่กล่าวในอัลกุรอานดังกล่าวนี้บาปด่าน2ครับ บาปด่าน2บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ทรง อยู่เบื้องบนดังกล่าวนี้บาปด่าน2ดังที่อัลกุรอานกล่าวเอาไว้ เนี่ยปฏิเสธ อัลกุรอานบอก อยู่ในบาปด่าน2นะครับ ส่วน มูฮัมหมัดปฏิเสธการมีอยู่จริงของมังกรไม่ได้ตกในบาปด่านใดเลยเพราะว่า มังกรไม่ได้เป็นหลักความเชื่อในศาสนาอิสลามอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ส่วน ต่อมานะครับข้อสุดท้ายข้อที่3ข้อใดทำแล้วถือว่าเป็นบาปใหญ่ออกจากการเป็นชาวอะลิสซุนนะห์และออกจากการเป็นมุสลิมด้วยเป็นบาปใหญ่ ออกจากการเป็นชาวอะลิสซุนนะห์ออกจากการเป็นมุสลิม กอไก่ บังอีม ไปขอดุอาจากกูโบโตะวะลีโดยตรง ขอดุอาจากกูโบโตะวะลีโดยตรงและในสำนวนดุอาสาปแช่งพ่อแม่ ขอไข่อันวาร์ซื้อของฮาลาลไปให้เพื่อนต่างศาสนิก และจับหมาของเพื่อนที่เลี้ยงโชว์ จับหมาเลยลูก ขอควาย ติรมีซีเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่ฮารอมเช่นขายเหล้าในชุมชนมุสลิม คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือกอไก่ ก็คือบังอีมไปขอดุอาจากกูโบการขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับบาปด่านหนึ่ง อันนี้ไปขอดุอาต่อโต๊ะวาลีโดยตรงและในขนาดเดียวกัน การขอดุอาต่อโต๊ะวาลีเนี่ยโดยพื้นฐานนักวิชาการก็บอกว่าเป็นบิดอะห์อยู่แล้วเป็นบิดอะห์และก็เป็นชีริกด้วย และก็ไปในดุอานั้นมีการสาปแช่งต่อพ่อแม่ด้วยครบไหม3ด่าน ครบเลยครับทั้งชีริกทั้งบิดอะห์ และก็ อะไร บาปด่าน3คือ สาปแช่งต่อพ่อแม่ นะครับ ส่วน อันวาดไปซื้อของฮาลาลให้เพื่อนต่างศาสนิก และจับหมาอันนี้ไม่บาปนะครับ ชี้แจงเล็กน้อยนะการจับหมา ไม่ได้บาป ถ้ามันเป็นนายิสก็คือไปกำจัดนายิสอย่างเดียว นะครับ ถ้าจับโดนน้ำลายหรืออะไรก็ตามไปล้างนายิสด้วยกับวิธีกรรมขอโทษด้วยกับวิธี ปฏิบัติหลักการที่ศาสนาอิสลามได้วางแบบอย่างเอาไว้นะครับ แค่นั้นเอง ข้อควายที่บอกว่าติรมีซีเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่ฮารอมขายเหล้าในชุมชนมุสลิมดังกล่าวนี้เป็นบาปด่าน3ครับ เป็นบาปด่าน3ครับ นะครับใครพี่น้องคนใดหรือผู้ร่วมรับฟังรับชมนะครับที่ตอบถูกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวรางวัลจะมีให้กับท่านหากว่าดังกล่าวนี้เป็นริสกีของท่านอินชาอัลลอฮ์นะครับใน EP นี้ก็ถือว่าจบเรียบร้อยและขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องนะครับขอให้เรานั้นได้เข้าใจในศาสนาของพระองค์และยืนหยัดอยู่ในหลักการศาสนาของพระองค์เป็นมุสลิมที่ยืนหยัดเป็นชาวอะลิสซุนนะห์ที่ยืนหยัดและก็เป็น คนหนึ่งที่เป็นคนดีที่ยืนหยัดอยู่ในหลักการและขอให้เรานั้นสิ้นสภาพในสภาพที่เรานั้นเป็นคนดีของพระองค์ในบั้นท้ายชีวิตที่เป็นคนดีของพระองค์อินชาอัลลอฮ์นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอินอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเจอกันในซีรีส์อื่น อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์